สินเชื่อธนาคารกรุงเทพบัวหลวงสุขใจไม่ต้องใช้คนค้ำวงเงินอนุมัติสูงสุด1 ล้านบาท สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตตัวสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีชื่อว่าสินเชื่อบัวหลวงสุขใจนะครับ โดยลักษณะเด่นนะครับผมของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด3จุดหลักเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับตัวนี้นะครับผมวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่1ล้านบาทเลยนะครับครับจุดเด่นอย่างที่2นะครับผมก็คือจะตัวนี้เลยนะครับผมระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้จะสูงสุดอยู่ที่60เดือนนะครับครับจุดเด่นอย่างที่3นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็คือสมัครค่อนข้างง่ายไม่ยุ่งยากนะครับผมด้วยความที่เรานะครับผมไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกันนะครับก็สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครตัวสินเชื่อบัวหลวงสุขใจตัวนี้นะครับผมจะมีหลักๆเนี่ยอยู่ด้วยกัน2ช่องทางนะครับตามนี้เลยนะครับครับช่องทางแรกนะครับช่องทางที่1นะครับก็จะเป็นการสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะครับของธนาคารกรุงเทพโดยตรงเลยนะครับครับช่องทางที่2นะครับผมก็คือทางเราเนี่ยสามารถสมัครผ่านทางสาขาธนาคารกรุงเทพนะครับที่อยู่ใกล้บ้านเราได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจสมัครตัวสินเชื่อบัวหลวงสุขใจตัวนี้นะครับผมในเรื่องของคุณสมบัตินะครับก็จะตามนี้เลยนะครับครับข้อแรกเลยนะครับผมก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับที่มีอายุเนี่ยตั้งแต่ 20 จนถึง 59 ปีบริบูรณ์นะครับอย่างที่2นะครับผมจะต้องเป็นพนักงานประจำนะครับผมอย่างที่3นะครับผมก็คือจะต้องมีรายได้นะครับตั้งแต่ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมในเรื่องของอายุงานนะครับเราเนี่ยจะต้องมีอายุงานตั้งแต่1ปีขึ้นไปนะครับถึงจะยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่จะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับครับส่วนที่2นะครับผมก็คือจะเป็นสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็น statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับผมและส่วนที่4ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นหน้า book bank นะครับผมบัญชีธนาคารนะครับที่เราจะให้ตัวสินเชื่อตัวนี้โอนเงินเข้าไปให้นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับผมตัวสินเชื่อนะครับบัวหลวงสุขใจตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของวงเงินนะครับตัวนี้นะครับผมเราสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่1ล้านบาทนะครับและในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับตัวนี้สามารถผ่อนชำระเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่60เดือนนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือช่องทางในการสมัครนะครับตัวนี้เราสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์หรือสาขาของธนาคารก็ได้นะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ